47 แรงนะครับ มีลูกค้ามี FC หลายท่านสั่งไว้นะครับ ให้จัดหามาให้นะครับ ก็หามายากนะครับ เพราะว่าสภาพ ก็จะตามอายุตามปีเขาแล้วนะครับ แต่คันนี้ก็ถือว่าเข้าตาเสี่ยอ้วนนะครับ ก็เลยจัดมาฝากนะครับ เป็นรถงานไร่นะครับ เป็นรถงานไร่ครับ เนื้อตัวยังสะอาดนะครับ สนิมยังไม่มีนะครับ ลูกค้าเจ้าเดิมนะครับ จอดมากกว่าใช้นะครับ จอดมากกว่าใช้ มาพร้อมผานพวนนะครับ เสื้อเพลาซ้ายขวานะครับ ยังไม่เคยแกะ ยังไม่เคยรื้อนะครับซีลยังไม่เคยรั่วนะครับอ่ะเป็นหนึ่งในหลายคันนะครับ <laughs> จะบอกว่า1 ใน 100ก็ไม่อยากพูดนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วรถรุ่นนี้ก็จะตามอายุเขาแล้วนะครับ จะสภาพกลางๆเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะคันนี้นะครับราคาก็โดนใจเลยนะครับ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทนะครับ เสี่ยอ้วนก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตรวจเช็ครวมๆนะครับ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้ ใส่ท่อไอเสียให้นะครับ เก็บงานรวมๆนะครับ อะไรที่ไม่เรียบร้อยหน้ากากที่มีทะลุนะครับ <laughs> ก็จะเปลี่ยนให้นะครับสำหรับC7 นะครับคันนี้ถือว่าสวยที่สุดในรุ่นนะครับที่เสี่ยอ้วน <laughs> เจอมานะครับ แห้งสนิทนะครับ แห้งสนิทยางหลังก็เหลือประมาณ 70-80%นะครับอ่ะสนใจนะครับ 385,000 บาทนะครับอ่ะซื้อได้อุดหนุนได้นะครับ ซื้อได้อุดหนุนได้นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ